วิธีทำหน่อไม้ดองแบบสับนะคะ เอาไว้ทำกับข้าวค่ะ เมื่อสับหน่อไม้เสร็จเรียบร้อยจากนั้นเราก็ใส่เกลือเม็ดลงไปในหน่อไม้ค่ะ ใส่น้ำลงไปให้ท่วมหน่อไม้ได้เลย เราจะแช่ให้ความขื่นหน่อไม้ออกนะคะ หาฝามาปิดไว้แช่ไว้ทั้งหมด1คืน เมื่อครบเวลา1คืนนะคะ เราก็นำหน่อไม้มาล้างน้ำเปล่าทำความสะอาดให้เรียบร้อยค่ะจากนั้นนะคะก็นำเกลือเม็ดค่ะใส่ลงไปในหน่อไม้ได้เลย ขั้นตอนนี้เราจะดองกันแล้วนะคะคลุกเคล้าเกลือกับหน่อไม้ให้เข้ากันค่ะ จากนั้นนะคะก็ใส่น้ำเปล่าสะอาดลงไปในหน่อไม้ได้เลยค่ะ เมื่อใส่น้ำเปล่าสะอาดลงไปนะคะ ก็หมักไว้ทั้งหมด 30 นาทีก่อนนำมาดองค่ะ แค่เลจะใช้ขวดน้ำพลาสติกดองนะคะ ใส่ข้าวลงไปในขวดน้ำค่ะ ข้าวนี่แหละค่ะ จะทำให้หน่อไม้เมื่อดองนานๆแล้วหน่อไม้จะไม่ดำนะคะ จากนั้นก็ยัดหน่อไม้ใส่ลงไปให้เต็มขวดได้เลย ใส่น้ำลงไปให้เต็มขวดให้เต็มหน่อไม้ด้วยนะคะ ปิดฝาให้เรียบร้อยค่ะ จากนั้น 2 อาทิตย์ก็สามารถเอาออกมาทานได้ค่ะ